ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า คำว่าบ้านมรดกนั้นเป็นอย่างไรความหมายชัดเจนจากรายการวันนี้ที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้ แต่เมื่อเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์แล้ว ท่านไม่ปล่อยให้ต้องลำบากแน่นอน และเมื่อได้รับการชี้แนะ หากทำตามคำแนะนำก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในที่สุด
เป็นบ้านมรดก เสียหายสามเทียนหล่อ พลังเข้ามาลงส้วมหมด แขนสิบมังกรเสือเสียหาย เป็นส้วม ประธานราศีบ้าน เป็นส้วม คลังทรัพย์เป็นครัว เป็นทางออกของน้ำ
หน้าบ้าน อืม
ตำแหน่งร้ายของบ้านอยู่ อยู่เฉียน
หมายถึงข้าว
เป็นโต๊ะอาหารกับเป็นห้องลูกชาย บ้านนี้เอาจริง ลูกไม่ค่อย ลูกไม่ค่อยฟัง
ค่ะ
ไทจี ไทจีเป็นบันได อ้อเสียหายหมด เนี่ยขึ้นยุคใหม่ ขึ้นยุคใหม่แล้วบ้านนี้กลายเป็นบ้าน กลายกลายเป็นบ้านยาจกไปแล้ว
อืม
แล้วก็ดวงเจ้าบ้านทั้งสองคนเลย
ค่ะ
ไม่ราบรื่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ยังดียังไม่มาก ยังอยู่ได้ ยังอยู่ได้อีก สามสี่ปี ที่กลัวกลัวมรดกมันแสดงผล
หมายความว่าไงคะอาจารย์มรดก
มันเป็นบ้านมะเร็ง
อ๋อ
เวลามันเปลี่ยน มันอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านมาได้เนี่ยในสิบกว่าปี
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปเนี่ยมันมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายเหมือน เหมือนที่ผ่านมา มังกรเสียหายหมดเลย
ครับ ห้องครัวแอลบันไดห้องส้วม
เสียหายสามเทียนหล่อ ครบทุกอย่างเลย ไม่ได้ ผ่านมาผ่านมาได้เพราะดวง
ดวงเดียวใช่ หลายตรง
แต่ว่ามันไม่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วเพราะมันเป็น มันเป็นเวลาม้า
ยกม้า
เมื่อก่อนวัวกระทืบม้าแต่ตอนนี้ม้ากระทืบวัว อืม
ใช่ค่ะ
ม้าทนมายี่สิบปี
น่าจะนานกว่านั้น
ต่อ
แหมทนอะไร
ต่อ ต่อไปเป็นยุคม้าแล้ว
อายุมาแล้ว
โอ้ตั้งแต่ยุคหกเลยนะ
เอาไงเนี่ยโอ้โห
อ่า
คือคนที่มีแซกีก็ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เจ้าบ้าน
ไม่ใช่เจ้าบ้านซะอีก
อืม
เสียโอกาส
ใช่ค่ะ
อืมเอาไงดี มันจะปรับอะไรได้เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยส้วมส้วมกับห้องเก็บของเนี่ยมันเป็นกับดัก
ค่ะ
ดักทั้งชั้นชั้นล่างชั้นบนเลย
ใช่ค่ะใช่
ต่ำ
ยังไงก็ต้องอยู่
ยังไงก็ต้องอยู่เพราะว่าไม่ใช่คน
ช่วงหนึ่ง ตัดสินใจว่า
ไม่ไม่ใช่
คนตัดสินใจคือ
แต่คือแบบ
ไม่ไม่ใช่คน make
สามี
ใช่ค่ะ
decision ไง
แต่ที่เนี่ยความชื้นสูงมากเลย
นั่นแหละพื้นที่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะใช่ใช่
รั้วมาเนี่ยดำ
ตลอดแนว
อืม
อืม
ตะไคร่
อืม
หยินสูง แล้วมันก็ไม่กลับตาลปัตรด้วยเพราะว่าแหว่ง
ไม่ชิงทรัพย์
ไม่มันกลับตาลมันจะเป็นบ้านอย่างนั้นไงมันแหว่งไป
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือ ไอ้ห้าสองเนี่ยมันอยู่กับเฉียน แล้วมันอยู่กับตับ
อืม ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าเขามีแนวมีแนวโน้มเหมือนกันว่าเหมือนจะเป็นไขมันเกาะตับอะแล้วแกก็เพิ่งจะ ค่อยยังชั่วไป แบบ
อืม
ใช่ใช่ เห็นไหม
เกี่ยวกับตับ
ใช่
มันจะลงเจ้าบ้าน แล้วเขายังเป็นลูกคนที่เจ็ดอีก
ใช่ค่ะ
ลูกผู้ชายคนที่เจ็ด
ก็คือเท่ากับผู้ชายคนโต
ก็คนโต
โดน
โดนก็ เอ็น ดับเบิลยู อี
กับอี
เราไม่ได้มองเฉพาะบ้านไงเรามองคนที่อยู่ในบ้านไง มีหน้าที่ให้ให้ตรวจให้พูดก็วิเคราะห์ไปตามนั้น ฟังฟังไม่ฟังทำไม่ทำก็แล้วแต่
ทำค่ะ
นี่แค่ เอา เอาความลับนี้ออกมาเปิดเผยนี่ก็
ป่วยแล้ว
<laughs> ทำบุญชดใช้นี่ก็
ใช่
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณมาก
<laughs> มันคือมันเป็นเส้นทางเวรกรรมของแต่ละคนอ่ะแล้วเราเข้ามาเพื่อที่จะเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนวิถี
ทำบุญชดใช้
อืม
แต่อาจารย์ก็เลือกทางนี้ไง เลือกที่จะช่วย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ้าวก็เราเห็นคนลำบากไม่ได้ไง
ค่ะอาจารย์
อืม นี่เป็น
แข็งแรงแข็งแรง
เลือกทางนี้
อืม มันจะแก้ยังไง ขนาดบ้านนี้มังกรเสียเสือเสือใหญ่ แต่ส้วม ทำบ้านฮวงจุ้ยเสียหมดเลย
เสีย
แค่เทียนหล่อสามตัวเสียก็แย่แล้วยังมีหลุมกับดัก มันทำให้แบบเวลาเทโครมเนี่ยเมื่อไหร่ที่ที่ ที่เวลามันไม่โอเคเนี่ย มันจะเสียหายแบบเงินสะสมเสียหายหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
มันกลับไปไม่ถึงพ่อ เขาจะเป็นคนโดนนะ อืม แก้ เอ็น ดับเบิลยู ให้เขาก่อน
ครับ
ดับเบิลยู ด้วยสองตัว
ครับ
คู่ลูก
ครับ
แก้แหว่ง ทุกจุดเลย
ครับ
พอมีที่ใช้วาง วางค่ายกลหินนอก
ครับ
ตามโหลสู
ครับ
ตำแหน่งสาม
ครับ
ทิศ อี อ่ะ
ครับ
ให้วางก้อนใหญ่หน่อย คือเวลาที่เห็นเห็นตำแหน่งที่วางแก้แหว่ง กับตำแหน่งที่วางเพื่อเพื่อทำคือเวลาที่ที่มันเป็นตำแหน่งเดียวกันเป็นแก้แหว่ง อ่าแล้วเราต้องการเสริมดวงชะตา มันจะวางขนาดเดียวกันไม่ได้ ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งดวงชะตาจะต้องใหญ่กว่า
ต้องใช้ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่กว่า
เวลาพลังกระจายตัวมันจะไปอยู่ตรงนั้นมากขึ้น แก้ห้องน้ำให้หายไป
ครับ
แล้วก็ทำหยวนหยุ่น ในห้องน้ำโดยเฉพาะใน อี โต๊ะอาหารไม่มีที่ไป
ครับ
ได้แต่ตรงนี้
โอ้โห เสียสองต่อเลย โต๊ะอาหารอยู่ในห้าสองแล้วก็อยู่ในห้าผี และอยู่ในหกพิฆาตหนูสู
ครับ
กวางพรมแดงติดหูช้าง
พรมเหรียญหนึ่งหกแปดถ้าเป็นไปได้
ใช่ วางไว้ข้างใต้แหละ ไม่ใช่แล้วต้องเช็คดูด้วยไอ้เนี่ย
ว่า
ไอ้เคล็ดที่ของปลอมทั้งหมดอ่ะ
อ๋อที่เป็นหินหน้าบ้านต้องเอาออกมา
หินหน้าบ้านมันหินสุสาน
ค่ะ แล้วแล้วอะไร
หนักมากเลยค่ะอาจารย์ไม่รู้มันมาได้ไง
แล้วไอ้ที่เป็นหินในบ้านที่ตั้งในบ้านก็ไม่ควรนะไอ้ที่
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องตีจู้ใช่ไหมคะ
ใช่
เซตเดียวกันเลย
ใช่ค่ะต้องออกเลยพี่
ค่ะ
ห่อผ้าดำฝังดิน
มันจะหายเหนื่อย
ไอ้ที่ฝังไม่ฝัง
อ่าใช่โอ้โห
มันไม่ได้เพราะว่า มันเป็นหยินสูงหยินจัด
ยินจัด
อื้อหือ
ความรุ่งเรืองเป็นหยางมันก็เลย หักล้างกัน
อืม
ยังดีว่าเป็นคนเป็นคนวัวแต่ว่าตอนนี้มันเวลาม้าแล้วไง
จะหมด หมดแล้ว
นี่ก็แสดงว่าโดนหักล้างตั้งแต่หน้าประตู
อืม
ม้าเนี่ยค่อยก้มหน้าก้มตาเดินมาเดิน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 จนกระทั่งในที่สุดก็แซงวัววัวก็เดินตามหลังเมื่อก่อนม้าเดินตามหลังวัว ตุบตับตุบตับตุบตับตอนนี้
ทำไมอาจารย์ชอบเน้นน่ะ
ไม่อธิบายให้เห็นยุค
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อยุค
บ้านเปลี่ยน
แหม
แปดยุคเก้าโอเค
ยุคแปดเป็นยุคเก้าอ่าชัดเจน
วิ่งเลยวิ่ง
ทำไมเห็นเสือก็ยุคแปดล่ะ
นะ
เอ้ยเสือเสือนี่เขาเป็นสัตว์เทพเจ้าอยู่แล้วเว้ยรอดรอด
อะไร
แม้ว่าจะลำบาก แต่ก็ยังได้เป็นสัตว์เทพเจ้าแล้วแก
อืม
นี่ออปชั่นพิเศษนี่นี่
ไม่ที่เปรียบเทียบว่าเป็นเทียนหล่อ
นี่
โอเคโอเคเทียนหรอ
คือคือเสือเสือเนี่ยถึงเข้ายุคเก้าเสือกับม้ามันก็ยัง
อ๋อมันเป็นสา
การสอดคล้อง
มสอดคล้อง
มันยังมีความสัมพันธ์กันอยู่
โอเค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 
คล้องกันอยู่
แข็งแข็งแกร่ง
เสือเสือก็เป็นสามประสานกับกระต่ายด้วย
เออ
อืม
โอ้โหนี่เดี๋ยวก่อน
อืม
ไม่เกี่ยวเลย
ก็ไม่เกี่ยวเลย
มันผูก มันมันผูกไปได้แล้วกัน
โยงไปเรื่อย
รอบ ตัวเหมือนจะเป็นเสือแม่อย่างนี้ผู้ร่วมงาน
โยงโยง โยงไปเรื่อย
เป็นเพื่อน
อืมเขาย้ายไม่ได้ทำหนึ่งสามเจ็ดให้เขาอ่ะ
โอเค
หนึ่งสามเจ็ดเลย
อืม แต่ว่า ดีที่สุดอ่ะเขาควรจะ เปลี่ยนตำแหน่งเตาอ่ะ
ครับ
เอาอะไรเอาเหลือเงินเอารวย
เอาเอายังไงนะคะอาจารย์
จะเอาเหลือเงินมีเงินเก็บเยอะๆหรือจะเอารวย
ค่ะ เอาเงิน
เออ
คือรวยกับเงิน
ต่าง
คือ
เก็บ
กันยังไงวะ
คือให้
ไม่
ไม่ต้องเหมือน
ภรรยา
ก็ก็
กันแหละ
มีเงินเก็บ
ค่ะ
เออเออ
เพราะสามีตอนนี้ทำเงินอยู่
อ๋อถ้ารวยต่อให้รวยยังไงถ้าเก็บไม่ได้ก็หมด
ใช่ทำเงินอยู่ ใช่
อ่า
จะจะบอกว่าเอาเงิน
โอเค
เอาเงินเก็บ
เก็บอะค่ะอาจารย์
อ่ะ อืม
N E ไป S
กลัวจะแข็ง
N E V S
ฮะ
อืม
N E ไป
หกพิฆาตไปเจริญ
S S เจริญ
อืม
ได้
โยงน้ำไป W หนึ่ง น้ำใช้น้ำกินอ่ะ
น้ำไป ดับเบิลยู หนึ่งดับเบิลยู
อืม
หนึ่ง ของครัวนะคะ
อืม ตอนนี้อาจารย์ต้องการต้องการสร้างพื้นที่อิสระโดยเฉพาะเตียง
อ๋อก็คือ
เพราะว่าเตียงเนี่ยมันอยู่ใน มันอยู่ในหกพิฆาตของเขา
ครับอาจารย์ให้มันลอยๆขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่เออ
จะได้รู้ว่า
คือของเขาของเขาอ่ะ ของผู้หญิงอ่ะ
ครับ
มันมีแซกีคุ้มครองแต่ของผู้ชายมันไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ครับ
ใช่ไม่ถึง
ยาก
ห้องน้ำเนี่ย
ต้องแก้หมดไง
สามสี่ห้อง
แล้วก็ทำให้อาถรรพ์ข้างล่างนี่แหละ
ค่ะ
ทำไม่ได้แน่ก็ ชามรับทรัพย์ สองตำแหน่งเลย ชามรับทรัพย์ให้อยู่ใน ก๋วยใช้ฟ้าดิน
ครับ
ใส่เคล็ดในตู้เซฟ ไม่งั้นดึงเงินไม่อยู่เพราะว่าที่นี่เนี่ยดัน มันไปอยู่อยู่บนเหนือเตาไง
เตียงมันอยู่กับเตา
อืม
ใช่นี่ยังเป็นหกพิฆาตอีก
แล้วก็ยังเป็น เอ็น อี ด้วย
อืม
มันโดนเข้าไปโอ้
เยอะ
เยอะ โดนทั้งหกพิฆาตโดนทั้งห้าผีโดนทั้งคลังทรัพย์โดนทั้งไฟบรรลัยกันโอ้โห แล้วยัง นอกจากเซฟแล้วยังไปนอนอีก แล้วคนสามไปนอนแปด
ต้นสามต้นแปดกินหก เป็นบ้านตะวันออกที่มีแต่ทิศตะวันตกให้ใช้อะ
อืม
สงสัยท่านอาจารย์มา เพราะว่าแฟนหนูเขาเป็นคนที่แบบไม่พูดอะไรเขาก็แบบคือเราเห็นเขาบางครั้งก็อยากจะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เห็นแล้วก็สงสารเขาอะค่ะ สงสารเขาว่ามันต้องยอม ทำอะไรได้ก็ทำ
คือพี่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมทำแซกีพี่เอาเลือดเขาไปทำให้ก็ได้ไหมไม่เอา
อืม
ไม่ดีป่ะ
ทำลูกดีกว่า
อ๋อโอ
ลูกก็ยิงขึ้น
ยิงขึ้นดีกว่าไม่แตะเขา
เคโอเค ค่ะ
แล้ว ทางนี้
คุยกับลูกง่ายกว่า
เออคุยกับลูกง่ายกว่า
ไม่แล้วเขาได้ด้วยไงมันได้ทั้งคู่
ใช่
ใช่
ไง
ได้เบิ้ลเข้าไปอีก
ใช่ใช่ใช่
ทีแรกทีแรกพระอยากหนูก็อยากจะเอาลูกอะค่ะทีนี้แบบลูกก็อย่างที่ว่านะคะยังไม่นี่หนูก็เลย
ไปทำแทน
ทำค่ะหนูก็เลยแบบทำเองของของเราเองก่อนดีกว่า
ไม่ใช่ก็แค่
คุณแม่เอาเอาของเอาเลือดของ
เจาะ เลือด
เจาะเลือดตัดผมตัดเล็บ
ลูกอะแต่คุณแม่ไปลงแทนได้
อืมไปทำแทน
เสื้อผ้าเขาไปทำ
เอาลูกชายดีกว่า
ลูกชายก็ดื้อค่ะอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรก็แม่ขอแค่ขอแค่เลือดกับเล็บกับผม
แค่ เลือดผมเล็บ
แล้วก็เสื้อเก่าตัวหนึ่ง
เสื้อ
ทำอะไรดีคะอาจารย์
ทำเพื่อที่จะให้ให้เขาได้ดีอ่ะเพราะว่า
ให้
แล้วตัวคุณพ่อด้วย
ให้คุณพ่อ
โดยโดยอันนี้โดยดวงนะ
ค่ะ
นี่ดูคนที่ดวงแย่ที่สุดไม่ใช่ดูคนที่ดวงดีที่สุดนะ
ค่ะ
คนที่แย่ที่สุดตอนเนี้ย
เจ็ด
ลูกชาย
ลูกชาย
เพราะว่ายี่สิบปีต่อไปเนี่ย เขาไฟบรรลัยกัน
ค่ะ หนูถึงได้แบบ
และยังเป็นคนปีไก่ด้วยเดินสะดุดปีเว้นปี
ค่ะ อืม
นี่นี่นี่หวังดีกับเขา
จ้ะ
เออ แต่ว่าในขณะที่พอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นเจ็ดแปดเก้าแล้ว เปลี่ยนด้วย คือเก้าเนี่ยมันมาจับคู่อยู่แล้วแล้วเราเอาแปดเสียบแทรกเข้าไป
ใส่เข้าไป
เป็นซันตอน
อืม เพราะนั้น มีเปล่าวะที่
อาจารย์จะให้อะไรคะ
ให้ทำที่ไหนคะ
ที่ไหน
ให้ลูกชายทำที่
<laughs> หลอนเพิ่งบอกอาจารย์
ใช่
ที่ไหน
แปดอ่ะ
ท้องมังกร
ขององค์กรนะได้อยู่ครับ
ก็เงินเก็บก็ท้องมังกร
อืม ก็แก้ปัญหาเขาไง
ได้ถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย
จริงปีที่แต่งก็เป็นแฟนนะ
ปีจักรจันทร์ยังถอยหลังถอยหลังหันหน้าหันหน้า หนช่างได้
ได้อยู่ครับ
อืม ปีจักรจันทร์
เอาปีกจักจั่นแทน
อืม
ผมคิดจดไว้นะเดี๋ยวจะได้ไม่ลืม
จ้ะ
ให้ลูกชายไปทำปีกจักจั่นนะครับแซกีก็ถ้าเกิดจะทำ
ไม่ต้องไปหรอกแม่ไป
คุณแม่ทำแทน
คุณแม่ทำแทน
แม่อธิษฐานแทน
ใช่
ลึกซึ้งกว่า
อืม
ใช่ค่ะ
คุณแม่ก็
ของน้องของน้องการไม่ทำตัดผมใช่ตัดผมตัดเล็บ
แต่ทำทีได้สี่คน
ใช่ใช่ทำคนเดียวได้
โดยที่ไม่ต้องไปแตะเขาไง
ค่ะ
ทาทาใส่เสื้อเสื้อนี่ต้องใส่นะ
อยู่ดีๆเขาก็คลาย คือปัญหาเนี่ยของลูกก็คือไฟบรรลัยกัน
เสื้อใส่นอนคือลืมแล้วถอดเสื้อตัวนั้นให้แม่เลย
แต่ของพ่อคือ
แล้วก็เจาะเลือดทาเสื้อไปเลยเจาะเลือด
มรดก
มรดกก็มะเร็ง
เพราะจริงๆใช่จริงๆเนี่ยอาจารย์ไล่แล้วเนี่ย
อืม นะถ้าตรง
เพราะว่ามันลงล็อกหมดเลยตับ
ตัดยาเขาจะมีเข็มเจาะ
ใช่ค่ะตับ
เลือดที่ตรวจตับ
อาจารย์พูดตรงเป๊ะเลยค่ะเพราะว่าเขาก่อนหน้านี้
อืม เนี่ยเข็ม
เอ่อไขมันฟอกฟอกตับไปไปแล้วเขาไปรักษาแล้วพยายามแบบ งดอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปตรวจทีนึงก็จะเบาลงแต่ ก็จะเริ่มพฤติกรรมเหมือนเดิมอีกอะ
บ้านมันอยู่ในแนวชงด้วย
ใช่เนี่ยบ้านอยู่ในแนวชงถึงไม่อยากให้
ใช่เขาเริ่มเริ่มเริ่ม
ไม่อยากให้ทุบรื้อไงเนี่ยตอนเนี้ย
ค่ะ ใช่
ทุบรื้อไม่ได้
จะเป็นแนวเป๊ะเลย
ห้ามแตะเลยอะตอนนี้ยิ่งใกล้เปลี่ยนเนี่ย
ก็ ค่ะ
อืมเติมน้ำให้เขาด้วย
ครับ
สองสามเจ็ด ไม่ สองสามเอ่อสองสามสี่
สี่
ก็ใช่อาถรรพ์ ให้ยาติด
ไม่อยาก
เนี่ยแก้ให้แล้วอ่ะ โอเค
ขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยค่ะมากเลย